มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีใครคิดถึงกุ๋งกิ๋งไหมฮะแล้วมีใครคิดถึงตุ๊บปองไหมคะ รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งวันนี้ กุ๋งกิ๋งจะพาไปดูนิทานที่ก้าวเดินตามแนวคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเป็นเรื่องของตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องที่ไปโรงเรียนแต่เช้า ในขณะที่ตุ๊บปองกำลังวิ่งเล่นที่สนามเด็กเล่น ก็บังเอิญเก็บเงินที่มีคนอื่นทำตกไว้ได้ค่ะ แต่ตุ๊บปองลังเล จะเอาไปให้คุณครูดี หรือจะเก็บไว้เอง <laughs> ถ้าเก็บไว้เอง ก็จะได้ซื้อขนมซื้อของเล่นที่อยากได้ เอ๊ะเอายังไงดีนะ เรามาทายกันดีกว่าค่ะ ว่าตุ๊บปองจะตัดสินใจยังไงกับเงินที่เก็บได้นี้ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า เก็บได้ให้คืน
เก็บได้ให้คืน ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใส ไหว้พ่อลาแม่กอดกอดหอมฟอดฟอดฟอดโบกมือโบกไม้ มาถึงโรงเรียนเช้าตรู่สวัสดีคุณครูพี่ไหว้น้องไหว้ กระเป๋าเอาเก็บเข้าที่เร็วซีเร็วซีเล่นไหมเล่นไหม ตุ๊บปองกระโดดโลดเต้นชิงช้าเครื่องเล่นมุดมอดลอดไต่ เอ๊ะนั่นอะไรแวบแวบมองปลาบเห็นแป๊บอุ๊ยน่าจะใช่ วิ่งตือมือคว้าทันทีแบงค์50นี่เก็บไว้เงียบไว้ หยุดเล่นมานั่งนิ่งนิ่งเพื่อนๆชวนวิ่งไม่ไปไม่ไป ติดติดคิดคิดสักครู่เอาไปให้ครูอู้หรือไม่ให้ หุ้ยคืนหรือไม่คืนเนาะไม่คืนแล้วก็จะมีตังใช้ ไปซื้อของเล่นขนมซื้อน้ำซื้อนมหนังสือเล่มใหม่ หุ้ยคืนหรือไม่คืนเนาะพี่สาวยืนรอน้องเป็นอะไร เปล่าไม่มีไม่มีไปเล่นเถอะพี่ไม่มีอะไร พูดไปมือจับกระเป๋าเอะใจพี่สาวน้องเป็นอะไร ตุ๊กติ๊กจับมือตุ๊บปองจึงรู้ว่าน้องมีเงินแอบไว้ ตุ๊บปองเสียงอ่อยเล่าเรื่องตุ๊กติ๊กไม่เคืองบอกไม่เป็นไร พี่สาวสอนน้องดีๆแบงค์50นี้มีค่าแค่ไหน ถ้าใครเงินหายเยอะๆคงเสียใจเนอะว่าไหมว่าไหม ตุ๊บปองขอโทษทันทีต่อนนี้แต่นี้ไม่ทำต่อไป มะไปหาครูดีกว่าครูจะได้หาเจ้าของตังได้ คุณครูประกาศหน้าแถวนักเรียนตาแป๋วของใครของใคร ทันใดเด็กชายบ้องแบ๊วใช่แล้วใช่แล้วของผมหายไป คุณครูชื่นชมตุ๊บปองตุ๊กติ๊กมองน้องยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ทุกคนปรบมือรัวๆตุ๊บปองยืดตัวยืดอกภูมิใจ
ว้าว ในที่สุดตุ๊บปองก็เอาเงินไปให้คุณครูช่วยประกาศตามหาเจ้าของจนเจอค่ะ คุณครูและเพื่อนๆทุกคนชื่นชมและภูมิใจในความซื่อสัตย์ของตุ๊บปองค่ะ ทั้งน่ารักและเป็นเด็กดีขนาดนี้ ตุ๊บปองนี่เยี่ยมไปเลยนะคะเนี่ย <laughs> สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปสนุกกับนิทานเรื่องอะไร กดติดตามให้ดีที่ช่องนี้กุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์มาเป็นเพื่อนกันกด subscribe กันนะคะ ตอนนี้กุ๋งกิ๋งมี Facebook แล้วนะ อยากคุยกับกุ๋งกิ๋งต่อ ทักมาได้เลยค่ะ กุ๋งกิ๋งรอคุยกับทุกคนอยู่นะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ